สวัสดีค่ะ เรามาส่งรถมือสองให้กับคุณลูกค้าคุณสมภารนะคะหนึ่งมม้าขอไข่สามสี่สองหกนะคะ สวัสดีค่ะพี่สมภาร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่สมภารมารับรถที่ไหนคะ
ที่บริษัท The Best Car Center ถนนศรีนครินทร์
เบสคาร์เซ็น โอ้เบสคาร์เซ็นเตอร์ถนนศรีนครินทร์โปรโมชั่นพี่ได้อะไรบ้างคะ
โปรโมชั่นผมได้ลดเงินดาวน์ห้าพันแล้วก็ลดงวดแรกห้าพันแล้วก็คูปองน้ำมันห้าร้อย
อ๋อ ใช่
ครับ
ก็คือโปรโมชั่นของคุณพี่สมภารนะคะ ส่วนลดเงินดาวน์ห้าพันบาท ส่วนลดค่างวด ห้าพัน บาทนะคะ คูปองน้ำมัน ห้าร้อยเซอร์แท็กซี่ให้หนึ่งตัว ประกันพรบภาษีมิเตอร์ให้อีกหนึ่งปีนะคะ พร้อมเปลี่ยนผู้ครอบครอง ยังไงก็ใช้เวลานานไหมคะในการได้รับรถ
ถ้าจริงๆมันก็ไม่เกินสิบวันทำการนะ
อ๋อไม่เกินสิบวันทำการดีมากเลยนะคะ แล้วเอกสารยุ่งยากไหมคะ เอาจริงๆ
เอกสารก็ไม่ต้องมีคนค้ำ
ไม่ต้องมีคนค้ำนะคะ
ครับ
ไม่ยุ่งยาก
เอกสารก็เอกสารคนขับแท็กซี่ทั่วๆไปครับ
แล้วแล้วเซลล์เป็นไงบ้าง บริการของเซลล์เป็นยังไงบ้าง
เซลล์ก็ดีครับ
เซลล์เซลล์คุณพี่หมายถึงใคร
คุณคุณปุ้ยคุณปุ้มปุ้ย
คือหมายถึงหนูเนาะโอเค เพราะว่าเราจะมีทั้งเซลล์ทั้งไฟแนนซ์ที่ดูแลคุณพี่เนาะไฟแนนซ์ก็ดีนะเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ก็ดี
ถ้าเราไม่เข้าใจอะไรก็สอบถามเซลล์เขาก็ตอบปัญหาให้ได้ดี
อ่าบริการดีเนาะประทับใจ
ครับแล้วก็ติด ติดตามงานให้ได้ดี
โอ้ติดตามงานดีด้วยนะคะสำหรับเซลล์คนนี้เนาะโอเค ก็ขอบคุณคุณพี่มากเลยนะคะ ยังไงนะคะเบสคาร์เซ็นเตอร์ของเรายังมีโปรโมชั่นดีๆอีกนะคะ เช่นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อมไส้กรอง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท พี่พี่แท็กซี่ทุกคนเข้ามาทำได้เข้ามาเปลี่ยนถ่ายได้นะคะ วันนี้ถึงสิ้นเดือนมิถุนาคมค่ะ ยังไงก็มิถุนายนนะคะ ยังไงก็ขอบคุณพี่สมภารมากเลยนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆขับขี่ปลอดภัยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ครับผมครับผมขอบคุณครับ